บันเทิงล้วนๆเลยนะ
สวัสดีค่ะอาหารเช้าของยายสิค่ะ
ก็ต่อยาวกันมาตั้งแต่ที่เราแถลงการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
ขนมจีน
เอ่อมันเป็นเคสเฉพาะจริงๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหน
หอมดอง
ไม่ชอบเรื่องราวของวงการบันเทิง
แล้วก็ไข่ปลา
ไม่ชอบเรื่องราวของข่าวที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ให้อะไรกับคุณ
ใหญ่มาก
หรือเอ่อรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณรับไม่ได้ ผมขออนุญาต แต่ดูนะครับ
อือหือ
แล้วผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมวันนี้จะต้องเอาเรื่องนี้มาออกมาผมบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นปรากฏการณ์มากคุณผู้ชมถามว่าเพราะอะไรเมื่อวานนี้ฮะ มันมีกรณีของการแถลงข่าวของคุณเบียร์ The Voice นะครับในเวลาประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆนะครับแล้วก็ มันน่าตกใจคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่า คนที่เข้าไปดูเนี่ยนะ สิบนาทีสามแสนกว่าคน มันน่าตกใจมากนะ คุณลองไปดูข่าวอื่นๆที่มีการไลฟ์กันสำนักข่าวอื่นๆหรือแม้กระทั่งโหนกระแสโหนกระแสเคยทำยอดสูงสุดอยู่ที่ประมาณเก้าแสนกว่าเกือบหนึ่งล้านคนประมาณเก้าแสนแปดหมื่นคนเก้าแสนเก้าหมื่นคนอย่างนี้เลยนะฮะ เอ่อวันนั้นเนี่ยเป็นเคสของคุณแตงโมแล้วมีเอ่อ คนที่อยู่บนเรือเนี่ยมาออกแต่เกือบได้หนึ่งล้านคนนั่นนะฮะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง แต่เมื่อคืนนี้คุณผู้ชม สิบนาที สามแสน
อืม
มันน่าตกใจนะฮะ แล้วที่สำคัญฮะมันทำให้เราได้รู้เลยว่า เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา อย่างที่บอกนะครับวันนี้เราจะสื่ออย่างมีจริยธรรมไปด้วยกันนะครับ เวลาพิมพ์อะไรมีความจำเป็นนะฮะที่ต้องระแวดระวังด้วยเพราะว่ามันมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของคดีความด้วยนะครับไม่อยากจะให้มีการด่าใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณเบียร์หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามบริบทของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่และการนำเสนอในวันนี้นะครับเรานำเสนอจากข้อมูลที่เราได้มาจากเพจต่างๆและตัวละครต่างๆรวมถึงคำพูดของคุณเบียร์เองที่มีการยอมรับว่าคลิปเสียงทั้งหมดที่มีการเปิดมาจากทางฝั่งคุณพระโรสเป็นคุณเบียร์เอง เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับในการนำเสนอครับวันนี้ครับเราพูดคุยกับทางคุณพจน์อานนท์นะฮะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวงการบันเทิง
นะ
นะฮะสวัสดีครับคุณพจน์อานนท์ครับ
สวัสดีพี่หนุ่ม
อืม
นะฮะผู้กำกับชื่อดังด้วยผมลืมตรงนี้ไป
อ๋อครับ
นะฮะจะทำโคกะโหลกใช่ไหม
ทำโคโคกะโหลก
ไอ้ป๋องเป็นพระเอกเหรอ
พี่ป๋องเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับเหรอแล้วหนังจะได้อะไร
ครับ หนังก็จะได้สาระ
อ๋อ
อือ
ได้ความ
โอเค
หือ
สนุกสนาน
ผมยอม นะ ท่านต่อไปครับทนายแก้วครับวันนี้คงจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เรียกว่าก็เป็นประเด็นเพราะว่ามันจะได้ความรู้ไปด้วยคุณผู้ชมครับเรื่องการฟ้องร้อง การที่คนคนหนึ่งมีการเอาคลิปเสียงเนี่ยมาเปิดนะฮะหรือแม้กระทั่งได้มีการพูดพาดพิงไปถึงคนอีกคนหนึ่งนะ
โอ้โห ลูกโดด
เรื่องนี้คุณเบียร์เขาประกาศประกาศฟ้องเอาแล้วครับ
แซ่บมาก
หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยววันนี้จะคุยข้อเท็จจริงว่า มันทำอะไรยังไงได้บ้าง
ได้ครับ
นะครับ อีกท่านหนึ่งครับวันนี้เปิดตัวครั้งแรกในจอนะฮะเจ๊มอยร้อยแปดนะครับสวัสดีครับเจ๊มอยครับ
สวัสดีค่
เออดีเจมอยนะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
วันนี้เขาขออนุญาตตัดเสียงนะเพราะกลัวคนจะรู้ว่าเป็นใคร นะฮะ
ค่ะ
เจ๊มอยวันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะก็จ้างประมาณสองหมื่นก็มาค่ะ
สองพัน เจ๊มอยเจ๊มอยนี่ก็คือเป็นคนที่เรียกว่าคร่ำหวอดอยู่ในในวงการบันเทิงนี่นานพอสมควรแล้วก็เปิดเรื่องราวอื่นๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะพี่หนุ่ม
เคยเห็นไหมฮะ
อืม
การที่มีนักแสดงที่มีการไปไลฟ์แล้วยอดมันขึ้นมาสิบนาทีสามแสนคนเนี่ยเคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่เคยไม่เคยนี่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเหมือนที่น้องเบียร์พูดจริงๆ
วาระแห่งชาติเลย
ใช่ใช่
อืม
ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแต่ว่าน้องเบียร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองดังนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมถึงคนถึงเข้าไปขนาดนั้น
อุ้ย คุณแรงมากนะเจ๊มอย
แค่พูดเฉยๆน้องเบียร์ก็น่าจะเข้าใจว่าแบบเออ
คุณจะพูดอะไรคุณถามทนายก่อนนะ
ไม่เป็นไร
ผมบอกก่อนนะ
อีพิม
เออ
อีพิมเมียทนายแก้ว
คดีแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะผมปวดหัวเดี๋ยวคืออย่างนี้ผมอธิบายแบบนี้ก่อนนะว่าคุณผู้ชมคุณต้องเข้าใจอย่างนะว่าคุณเบียร์ The Voice เนี่ยนะฮะแกเป็นศิลปินแกเป็นคนอยู่ในวงการบันเทิง
อืม
แน่นอนครับว่าแกเป็นบุคคลสาธารณะแกมีสิทธิที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ไม่ใช่หมิ่นประมาทนะฮะ
อืม
คุณต้องแยกให้ออกก่อนนะครับระหว่างวิพากษ์วิจารณ์ในขอบเขต กับสิ่งที่พูดออกไปแล้วไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ย ไม่ได้นะฮะมันมีข้อกฎหมายขั้นกลางอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ
อืม
ทำอะไรหรือแม้กระทั่งคุณเองก็เหมือนกัน
อืม
วิจารณ์หรือวิเคราะห์
อย่าเล่นกับมอ
พูดได้ครับได้ถูกไหมแก้ว
อย่าเล่นกับมออย่าเล่นกับพี่หนุ่มอย่าเล่นกับพี่พศ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงนะแก้ว
คือกรณีการวิพากษ์วิจารณ์ตามปกติทำได้อยู่แล้วครับ
อืม
แต่การจะไปดูถูกเหยียดหยามใครหมิ่นประมาทใครทำไม่ได้ครับมี
อืม
อืม
โทษจำคุกสองปีปรับสองแสนบาทครับ
อืม
ครับผม
นี่นะฮะตามที่ทางฝั่ง
คดีเก่าหมดได้ยัง
ยัง
โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นไปคุยก่อนที่คุยกับพี่พศกับทางฝั่งของทนายแก้ว
ค่ะ
ผมขอคุยกับทางฝั่งของเจ๊มอยก่อน
ค่ะ
อันนี้เอาแบบเอ่อตรงไปตรงมาเลยนะคือเรื่องของเบียร์ The Voice กับปลื้มแล้วก็แอนนี่เนี่ยมันมันหนักหนาสาหัสมากมันถึงทำให้คนต้องตามขนาดนั้นเลยเหรอมันเพราะอะไร
จริงๆอ่ะพี่หนุ่มอย่างที่บอกคนไทยพี่หนุ่มจะโพสต์ในเพจมาตลอดว่าคนไทยไม่ชอบเรื่องมือที่สามและการการแย่งแฟนยิ่งเฉพาะคนอย่าอย่าพูดว่าน้องคนไทยเนาะยิ่งเฉพาะคนที่อยู่ในแสงหรือคนในวงการบันเทิงอ่ะยิ่งเป็นที่แบบ
อืม
น่าสนใจแล้วคราวนี้ยิ่งการยิ่งต้องพิสูจน์อีกว่าคุณแอนนี่พูดจริงหรือน้องเบียร์พูดจริงยิ่งอยากสนใจเข้าไปใหญ่
อืม
เออนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเนี่ยแบบ ให้ความสนใจเยอะขนาดเนี้ย
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่แรกเลยเดย์แรกเลยเอาคุณเล่าที่เรื่องมันเกิดไงอ่ะ
อืม โอ้ก็ตามที่เรารู้กันแล้วเนาะเจ้าพระคุณโรสของเราเนี่ยเนาะเขาก็ออกมาโพสต์พี่หนุ่มเอ่ออะไรนะนักร้องอดีต The Voice ได้การได้ไปปาร์ตี้ที่คอนโดของผู้ชายซึ่งเป็นาร์ตี้คริสต์มาสกันนี่แหละแต่ไปกับกลุ่มเพื่อนเยอะๆนะ
อืม
ไปกับกลุ่มเพื่อนเยอะๆไม่พอแล้วของนางโรสอะเอ้ยของนางโรสอะของอีโรสอะเขาก็มีการบอกว่ามีการเยเย่มารุโกะกัน
อืม
พอมันมีการเยเย่มารุโกะปุ๊บ แล้วหนูหนูอย่างที่หนูบอกว่าคนไทยสาระหรือเสือกไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
ก็คือพอในนั้นปุ๊บเขาก็ไปแฮชแท็กเบียร์เดอะไวท์ก็เลยว่าชี้เป้าเลยว่าต้องเป็นเบียร์เดอะไวท์เพราะเขาไปจับจุดกันว่าเอ๊ะวันคริสต์มาสเบียร์ไปเที่ยวไหนบ้างนะนู่นนี่นั่นบ้างนะอ่าแล้วคราวนี้พอถึงเวลาปุ๊บ
อืม
เบียร์เดอะไวท์ก็ออกมาแก้ว่าไม่ใช่หนูนะคะหนูไม่ได้ทำคือไม่ได้บอกไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่หนูที่จะไปอะไรกับใครแต่หนูหนูยอมหนูบอกว่าหนูไม่เคยไปเย่ๆกับคนอื่น
อืม
ไม่ได้เป็นตามข่าวแค่นั้นเองคนก็เลยแบบเรือเขาเลยนะทัวร์ก็กลับไปหาแอนนี่อีกว่า
อืม
อืม
เหมือนประมาณแบบทำไมคุณมาให้ข่าวหรือคุณโรสทำไมถึงมาโพสต์ขนาดนั้นมาว่าเขาขนาดนั้นมาแบบใส่ร้ายเบียร์ขนาดนั้น
อืม
นั่นแหละแอนนี่ก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะทัวร์มาลงฉันแล้วนะทั้งๆที่แบบว่าคนทำไมยังเข้าข้างคนที่แบบว่ามายุ่งกับแฟนคนอื่นอยู่
อืม
แอนนี่ก็เลยลงไปอีกลงไปเหมือนประมาณแบบว่าเอาทักแชทมา
ทีนี้ประเด็นมันคืออะไรรู้ไหมประเด็นมันคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เมื่อวานเนี้ยน้องเบียร์เขาได้มีการออกมาพูด
ค่ะ
นี่เราวิเคราะห์กันนะไม่ใช่ว่าน้องเบียร์เขาก็ออกมาพูดนะน้องเบียร์เขาบอกบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาอะไม่ได้บอกว่าเขาไม่ผิดนะ
อืม
ถูกไหมเขาบอกเขาไม่ได้เขาไม่เขาไม่ได้บอกเขาไม่ผิดนะเขาก็มีส่วนผิด แต่ไม่ได้ผิดทุกเรื่องในมุมที่ทางเจ้าคุณพระโรสได้มีการพูดไป
คือน้องเบียร์คะอ่าอันนี้ฝากถึงน้องเบียร์ได้
อ่ะเชิญครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเบียร์เบียร์ผิดหรือไม่ผิดหรือว่าใครให้ข่าวผิดอย่างนั้นไม่ใช่แต่การที่หนูแบบมีใจให้กับคนมีเจ้าของอันนี้แหละที่คนอื่นเขามองว่าผิด
อืม
เออหนูจะมามั่นมั่นมั่นหน้ามั่นโหนกว่าแบบว่าหนูโสดหนูจะอะไรกับใครก็ได้แต่หนูต้องละเว้นคนมีเจ้าของค่ะลูก
อืมอันนี้คือเป็นประเด็นที่สังคมเขารับไม่ได้
ใช่เป็นประเด็นที่สังคมเขารับไม่ได้
แต่เบียร์เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้จะคบหานะ
พี่หนุ่ม เอานะปัจจุบันคนตรงนี้เลยนะคะหรือว่าทั้งประเทศอะ ถ้าเรามีแฟนแค่แฟนมาจับพี่เมย์หนูขออนุญาตนะคะถ้ามาจับมืออย่างเงี้ยกับแฟนเราสองคนต่อหน้าคนอื่นไม่เป็นไรขำๆแต่ถ้าอยู่กันสองคนนะแค่นั้นหนู
อืม
อืม
หึงหัวผัวและหึงหัวผู้หญิงคนนั้นแล้วนะคะ
คือเราไม่โอเค
ไม่โอเคหนูคิดว่าไม่ใช่หนูเฉพาะไม่ใช่เฉพาะหนูคนเดียวเพราะหนูไม่มีผัวแต่หนูเข้าใจว่าคนอื่นทั่วประเทศก็ต้องคิดเหมือนหนู
อืม อืม อืมอืม
อืมมันอยู่กันสองคนถ้าอยู่กันแบบปาร์ตี้แล้วคุณจะจับเอาเป็นเพื่อนกันหนูไม่ติด
อืม
<coughs>
หนูไม่ติด
นะฮะคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นที่คอนโดของคุณปลื้มเขา
โอ้ยยายอิ่มแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ใช่แล้ว แฟนกำลังนอนอยู่แล้วคุณมาเปิดดู
ผู้ที่ติดตาม ยายสิขอให้มีความสุขทุกท่านเลยค่ะ
คือถ้า ถ้าใครไม่ออกมา การที่แบบคนคบกันคือแบบอารมณ์แบบโม้มืดกันอารมณ์
ตลอดกาลเลยนะคะสวัสดีค่ะ